เดี๋ยวมันเกี่ยว
หนูลงไปตรงนู้นสิลูก ตรงนั้นน่ะสวยมากเลยนะ
แล้วตรงนี้อย่าจับข้างหน้านี่นะ เดี๋ยวมันบัง
ได้ยัง
ถ่ายเสร็จกล้องหล่น
จะครบสาม เอาใหม่เลย ถ่ายยังไงถ่ายตอนหน้าปาก
แพรกินน้ำไหมลูก
แพรเงยหน้าแพรเงยหน้าแจ้งเงยหน้า
น้องแพร
แพร
กินน้ำ
เจ๊แอร์มานี่เลยเจ๊แอร์เจ๊แอร์ รูปแอร์อยู่ที่กิมไรรูปเดียวอ่ะ อัญชลีอยากได้ต้องมา เซ้งต่อนะ ถ่ายรูปเดียวเยอะมาก
ตรวจเรียบร้อยยัง
อยากได้ต้องมาต่อ
กีด
นี่เจ้าเหรอ
ให้แอร์ถ่ายกล้องอ่ะ
ถ่ายอะไร
กล้องถ่ายสองคน
มาเดี๋ยวน้องแม่ขอถ่ายด้วยนะ นะมามา นะมา
memory หมดสักที ไม่งั้นเทปนี้ไม่หมดสักที น้องแพรหันหน้ามานิดนึง
เฮ้ยชิบหายแล้ว98งานเข้า
8 8 2เด้ง
เข้า
นี่เราแข็งกว่า
ขาเอารอดจ่ายก่อน
อันนี้ไป
สองเด้ง ลูกปิดเทอมไปเนี่ยแบนไปสองอันแบน
นี่วิดีโอลูก แล้วกล้องเต็มแล้วเหรอพ่อ มาถ่ายสิ เอามาถ่ายรูปนี้แจก
เราเลิกถ่าย
นี่ใส่แว่นก็สวยได้อ่ะหนึ่งสองแอมมอง หนึ่งสอง
ใส่อยู่หลังฉันนะ ใส่แล้วอยู่หลังฉันนะหลังฉันใส่อยู่หลัง
ตก
หนึ่งสองแจหนึ่งสอง
ไม่เอา
อะไร
ไหน
ตายสามเด้งเว้ย
ลูกคนนี้มีแววลูกคนนี้มีแวว
แล้วมือหมอ
โหจริงอ่ะ
เอาโหจริง
แล้วลงพันห่วงแล้ว ผ่านไป
โอ้ยไก่ตังเว้ย
โอ้ยไม่ได้ตาม
หิวอ่ะอยากกินมาม่า
ได้กุญแจคืนเฮีย
เสีย
อุ้ยอะไรบ้าเปล่าบ้าเปล่าบ้าเปล่า
ไม่เอาไม่เอา
บ้า
เฮ้ยอะไรวะไม่เอามาหมดเลยเหรอ แล้วพรุ่งนี้มาใช่ไหม โอเค